กิจกรรมที่มีโอกาสติด HIV สูงมีอะไรบ้าง มีคนไข้มาปรึกษาหมอหลายคนค่ะว่าเขามีกิจกรรมแบบนั้นแบบนี้จะมีโอกาสติดเชื้อ HIV อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง กรณีสัมผัสเลือดโดยตรง เช่น การใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน จะมีโอกาสติดเชื้อ HIV อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ กรณีถูกเข็มตำก็จะมีโอกาสได้รับเชื้อ HIV ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ โอกาสจะสูงขึ้นถ้าเข็มนั้นเนี่ยเห็นเลือดปนเปื้อนอยู่ชัดเจน เป็นเข็มกลวง และเลือดที่อยู่บนเข็มเนี่ยมีปริมาณของไวรัส HIV อยู่มาก และเข็มตำลึก โอกาสก็จะสูงขึ้น สอง กรณีมีกิจกรรมทางกายแบบที่ไม่ได้ป้องกัน กรณีเป็นฝ่ายรับทางทวารหนักจะมีโอกาสติดเชื้อ HIV อยู่ที่ หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ กรณีเป็นฝ่ายรุกทางทวารหนักจะมีโอกาสติดเชื้อ HIV อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ กรณีเป็นฝ่ายรับทางช่องคลอดจะมีโอกาสติดเชื้อ HIV อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ กรณีเป็นฝ่ายรุกทางช่องคลอดจะมีโอกาสติดเชื้อ HIV ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ กรณีมีกิจกรรมทางกายทางปากไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรุกหรือฝ่ายรับจะมีโอกาสติดเชื้อที่ HIV ที่ต่ำลง กรณีมีการสัมผัสทางอื่น หมอแนะนำให้ปรึกษาแพทย์เป็นรายบุคคล เพื่อรับทราบข้อมูลที่เฉพาะบุคคลเพิ่มเติม แล้วก็ปรึกษาแพทย์เพื่อที่จะพิจารณาการได้รับยาป้องกันการติดเชื้อ HIV ฉุกเฉินหลังเสี่ยงภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ